เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ครับสวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้จะนำเสนอแนวทางของปฏิทินนะครับงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับเป็นของปฏิทินคำชะโนดนะครับ เดี๋ยวเราดู ของรอบวันที่ 1 แล้วก็ชุดอยู่ ด้านบนกันนะครับสำหรับตัวเลขนะครับรอบนี้ 91 92 12 93 95 13 และก็ 15 นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับนำมาให้ เปรียบเทียบได้รับชมกันนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูของงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์กันนะครับ รอบนี้นะครับสำหรับ 16 กุมภาให้ 1 กับ 6 มา 15 12 10 65 62 และ 60 นะครับนี่คือแนวทางของปฏิทินคำชะโนดครับ